วันนี้แกงหมูป้าวันกับ หน้าตาประมาณนี้แหละพี่น้อง ทั้งนัวทั้งแซ่บ มาแซ่บๆนำกันเด้อจ้ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่มารับชมขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง สาธุ สวัสดีค่ะ พี่น้องเฮาทั่วโลกจ้ะ มื้อนี้ป้าวันสิมาแกงหมู แกงหมูแล้วก็ใส่หน่อไม้ดองเฮา ไม้ส้มแซ่บๆขาวๆพี่น้องเอ้ยขาวจั่วเลย แล้วก็มี พริก ตะไคร้หอมแดงกระเทียม ผักนางตู่เขาแค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย แต่ว่าความแซ่บความนัวนี่ สุดยอดเลย มาเบิ่งนำกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ป้าวันพามาแกงหมูมื้อนี้ แกงหมูใส่หน่อไม้ดองหน่อไม้ส้มเนาะพี่น้องแซ่บๆ ตัวเผ็ดเด้อพี่น้องอันนี้ จะว่าเผ็ดสีมันแดงซื่อๆบ่เผ็ดเลย เฮาขั่วหมูให้มันสุกก่อน จะมาแกงบัดนี้ โรตี ชูรสเฮา น้ำปลาร้า สายเลยพี่น้องเอ้ยบ่ทันได้กินข้าวเช้าอยู่เดี๋ยวนี้โอ้ย วันนี้ก็หมูเฮาขั่วไปจักผักเลยพี่น้อง วันนี้ป้าวันสิ ใส่หน่อไม้ส้มไปบัดนี้ ไม้ส้มเฮาก็ ผักขนาดที่อันนี้ แซ่บนัวพี่น้อง ขาวดี เฮ็ดอาทิตย์หนึ่งก็กินได้เลย อันนี้ก็สิบกว่ามื้อเลยล่ะ กำลังแซ่บนะจังเลยแซ่บๆ เพราะพิษโรคกระเพาะได้พี่น้องอันนี้ เพราะว่าป้าวันล้างสะอาด หน่อไม้ส้มเฮาก็บ่ได้ดอง ดนน่ะนะ ตอนนี้ป้าวันสิใส่น้ำไป เฮาก็ แกงหน่อไม้ส้มสุกแล้วก็ กินได้ใส่ แมงลักแล้วก็กินเลย ก็สิบ่ใส่เกลือนะเพราะว่าป้าวันตำพริกอะนะป้าวันใส่เกลือไปแล้ว ก็ย่านเค็มอะนะมาซิมอีกทีหนึ่งจังใส่เกลือไปค่ะ จางก็ได้ มามาซิมกันบาดนี้ แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ย พอดีเลยความเค็มความ เปรี้ยวนิดๆแต่ว่าบ่เปรี้ยวมากพอดีกินน่ะนะ โอ้ใส่ผักนางตูไปแล้วก็ กินได้เลยบาดนี้ กินน้ำป้าวันเด้อพี่น้องเอ้ย แกงหมูสุดแซ่บเฮาก็เรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ยแกงหมูใส่หน่อไม้ส้มแซ่บหลาย กินนำป้าวันเด้อจ้ะลูกหลานเฮาทั่วโลกนี่แหละดูแลสุขภาพเด้อจ้ะ